ค่ะ
อัปเดตอาการป่วยของเราก่อนก่อนหน้านี้ที่เรา
รถล้มค่ะ
เออทำไมอยู่ดีถึงไป เซฮายกับพื้นถนนอย่างนั้น
อันนี้ใหม่เนาะเอาใหม่เลยเนาะเหมือนเพิ่งล้มเนาะ
ใช่ใช่
คือวันนั้นรีบไปถ่ายหนังเหมือนกันรีบรีบไปถ่ายหนังแล้วก็ <laughs> แล้วก็นั่งไรเดอร์ไปปกติเลยเพราะว่ามันกลัวจะไม่ทันแล้วเพราะมัน late มากอะไรเงี้ยถ้าถ้าขับรถยังไงก็ late ก็เลยเลือกที่จะนั่งไรเดอร์ไป แล้วไรเดอร์ก็น่าจะหลับในนิดๆแกแทบ เราก็เลยบอกว่า <laughs> พี่ระวังรถแค่นั้นแหละแล้วก็หักเลยแล้วก็พุ่งไปเลยแต่แบบเพราะมีแท็กซี่ตัดหน้าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาล
ณตอนนั้น มันอารมณ์เราเป็นยังไงพอมันแบบ
หนูกลัวมันมันกลัวจริงๆนะแบบ ใครที่ไม่เคยรถล้มอ่ะ คือสมัยสาวๆเราเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเก่งมากอ่ะแต่พอเราไม่เคยล้มเองพอมาตอนนี้กลายเป็นแบบพอเราต้องมาล้มด้วยคนอื่นเราก็เลยแบบ เออกลัวแล้วมันก็เป็นแผลที่เรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หนึ่งวันไปสปามาเขายังชมอยู่เลยว่าคุณเอ็มผิวดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยผิวใสมากล้มไปแล้วแล้วก็เป็นหมูแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่มอไซค์เองถ้าขับเองอะได้แต่ว่าขับในละแวกบ้านนะในซอยถึงซอยอะไรเงี้ยได้แต่ถ้านั่งไม่เอาแล้วไม่นั่ง
จริงๆตอนล้มไปเรากังวลอะไรมากที่สุดระหว่าง
หน้า
หน้าเราหากิน
อ๋ออันแรกก่อนหน้าเสร็จแล้วก็มาเรื่องกองเพราะว่าก็เลยโทรหาผู้จัดการว่าว่ายังไงต่อเขาบอกว่า เออเป็นเขาก็คิดว่านิดเดียวอ่ะเออเออเป็นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็กลับมาถ่ายต่อแต่มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
ยังเป็นแผลอยู่ไหมเอ็มตอนนี้
เป็นเป็นค่ะเป็นเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงหัวเข่า
อืมแล้วในแง่ของกฎหมายดำเนินการยังไงบ้าง
ไม่ไม่ฟ้องเขาอะไรเลยไม่เก็บตังค์อะไรเขาทั้งนั้นเอ็นดูเพราะว่า เขาก็คงไม่อยากเจ็บหรอกตัวเขาก็เจ็บเองเราภาพที่เอ็มเห็นคือ เขาเลือกที่จะให้คนอื่นอ่ะช่วยเอ็มก่อน
เออ
แล้วเขาก็นั่งอยู่กลางถนนเลยแล้วพอแบบจนกว่าคนจะมาช่วยเขาแล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จเราก็เลยบอกผู้จัดการแบบ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาไหม
อืม
จริงๆนะเพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนกับการที่ถ้ามอเตอร์ไซค์คอมันหักอ่ะมันจะขับต่อไม่ได้แล้ว
อ่ามันต้อง
อ่าแต่ว่าคุยไปคุยมาเขาบอกเขามีประกันนะทางนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแท็กซี่ก็เลยโทรมาร้องไห้ ผมจะโดนจับไหมคุณเอ็มเป็นดาราด้วยนู่นนี่นั่นแล้วแค่บอก อ่ะหนูไม่เรียกค่าเสียหายหรอกพี่เขาบอกจะเอาเท่าไหร่ก็ก็แจ้งเขานะอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่ก็ขับรถดีๆเหอะอะไรเงี้ย
อืมสรุปก็คือเราไม่เอาความ
ไม่เอา
ผู้เสียหายใครเลย
ใช่ไม่เอา
อืม
ถ้าตั้งชื่อว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเราร้องไห้หนักมาก
เออโทรหาย่าเลยป่ะลงปุ๊บ
หน้าหน้า โทรหายะก่อนเลยยะบอกให้โทรหาหนึ่งหกเก้าไม่
โทรหากวาง
ไม่รู้จะโทรไปทำไมแล้วก็โทรฟ้องอ่ะเหมือนโทรแบบแล้วก็ร้อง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 ย่าก็คิดว่าหน้าไปหมดแล้ว
อ่าหน้าเละ
แขนหักแขนอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบึ่งรถมาจากราชบุรีเลยมาหาใช่ค่ะ
แล้วพอมาเจอเรา
มาเจอเราเขาแวะไปโบท็อกกับน้องมาก่อน หนึ่งแมทแล้วก็ค่อยมามาถึงเขาก็ดูว่าเออเป็นไงบ้างก็แบบเขาเขาก็มาถึงเขาก็ดุแหละว่า บอกไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไงอะไร
เอ็มรู้สึกไงตอนสภาพเราที่นอนอยู่โรงพยาบาลมันดูแบบแบบ
พี่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นหนู
พัน เออพันผ้าพันแผลหมดเลยตัว
เออมันไม่ควรเป็นเราตั้งแต่นอนอยู่ปอเต็กตึงแล้วอะ
เออ
คือแบบ ใช่ปะวะอ่ะ
อ๋อตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถนะนะ
ใช่คือ คือมันไม่ควรเป็นเราอะในความรู้สึกอะที่นอนอยู่ข้างถนนทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยเจอแฟนคลับตรงเลียบด่วนอะ
อ่ะ เออ
อุ้ยพี่แอมตัวจริงน่ารักมากแบบว้ายคม อีนั่นยังกรีดไม่เสร็จเลยอะ
เอาเหรอ
หนูไปแล้วอะ
เสียงสุดท้าย
ใช่แสงสุดท้ายก็คือแบบ เอาไงดีวะแล้วคือต้องการจะหลับต้องการจะนอนเพราะมันเจ็บมันแสบมันอะไรไปหมดเลยก็ พอดีที่รถเขาก็เรียกปอยตึงมาพอดีเราก็เลือกแบบไปโรงพยาบาลนั้นนี้อะไร
อย่างบางคนกังวลว่านอกจากเป็นแผลนอกกายแล้วคือสมองสมองกระทบกระเทือนหรือว่า
ท่านี้เลยตอนล้มอ่ะ
อ๋อกลัวกลัว
ท่านี้ท่านี้เลยคือกลิ้งเลยเป็นงี้ก่อนเลยอ่ะช่วงนี้อ่ะไม่เป็นไรพอหันมามองตัวนี้ก็เป็น
อ๋อ เพราะว่ามันกลายเป็นมัมมี่เลย
ใช่แล้วก็เป็นตรงสะโพกนิดนึงแล้วก็ตรงเข่าอย่างเงี้ยเออใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะล่าสุดเป็นยังไง
คือมันไม่หักไม่อะไรเลยแต่เป็นแผลเป็นจางๆ
อันนี้ถือเป็นประสบการณ์แบบเฉียดตายได้ไหม
แบบใหม่ใหม่เกิน คือขับเองมันไม่เคยล้มอ่ะอ่า
เออ แสดงว่านี่คือครั้งแรกแต่ขับมอเตอร์ไซค์มา
ครั้งแรกใช่ถ้าล้มก็ล้มแอบแอบอ่า
แอบแอบ
อันนี้คือแอบไม่ทัน
คือเราเป็นสกอยอ่ะแต่รอยท่อเรายังไม่เคยมีเลยอ่ะแต่นี้มันต้องมาเป็นเพราะมอไซค์เราก็เลยแบบ
เออเลขทะเบียนอะมีคนอยากรู้เลขทะเบียนได้ไหม
พอจะบอกเลขทะเบียนได้ไหม
เหมือนถูกไปแล้วด้วยนะ
มันมีซ้ำได้
งวดที่แล้วแต่ว่า ตอนนั้นซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ แต่หลายกลับหน่อย
กับแผง
กะเออกลับไปกลับมา
อาจจะมีเจ้าในแผง
เนี่ยเราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
อ่าล่าสุดค่ะเพื่อนสาวค่ะเขามีความรักค่ะคุณจ๊ะ
อ่ะ
เออ
ไม่งั้นถามวันนั้นเลยที่เราสัมภาษณ์อ่ะมันคือสัมภาษณ์มาจากใจหรือสัมภาษณ์ด้วยความหมั่นไส้
คือจะพูดว่าไงดีอ่ะเขาคบกันเนี่ยเราอ่ะรู้มาตลอด
หนึ่งปี
เรารู้มาตลอดใช่แต่ด้วยความที่แบบ หนูพูดไปหนูกลัวดราม่าเอาจริงๆเพราะว่าอยากให้ถามเจ้าตัวมากกว่าแต่ถ้าสมมติถามด้วยตัวเราอ่ะเอ็มมาเคยคุยกับ เคยเคยคุยกับแฟนเขาอ่ะหนูเรียกว่าจันเจ้าไงก็แบบว่าเออจันเจ้าที่มาคบกับจ๊ะเพราะอะไรเขาบอกเขาอยากใกล้ชิดเรา
อ๋อเป็นสะพานอาจารย์เป็นสะพานเหรอ
พี่ดู พี่เช็คได้เลยเอาขึ้นลุกขึ้นรูปเลย
ก็คือแค่เอาเปรียบเทียบระหว่าง
ใช่คือจะคือจะได้ใช้คำว่า แจ็คพอตมากกว่า
เออ
ค่ะ
แต่จริงๆแต่เจ้าเขาเลือกปลาเลยนะเต่าเลยนะ
เต่าทะเลเขาชอบมันเหมือนเต่าทะเลนะพี่
เออ ที่จริงแต่ว่าเรารับรู้ถึงความสัมพันธ์เขามาโดยตลอด
ก็รับรู้แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ เธอเมิงเนอะเราก็คุยกับเพื่อนเนอะแบบว่าเมิงจริงเหรอเพราะหนูเคยไปงานที่มันบอกว่าบิ๊กบาร์ที่ไปเจอกันนั่นแหละเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
อีจาร้องเพลงหนูไปดู
อืม
หนูไปถึงปุ๊บแดนเซอร์จ๋าเวลาเจอหนูก็ชอบแกล้งอยู่แล้วก็ยกหนูไปให้แบบคนกรอก
อ่ะ
แอลกอฮอล์
entertain อ่ะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะล็อกคอหนูแล้วก็กรอกเหล้าหนูหนักมากแล้วให้หนูมาสองพันมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธ
หนูเรื่องหนูหนูก็กินนั่นแหละหนูก็แบบแต่มันเยอะเกินแล้วหนูก็จะตกเก้าอี้อย่างเงี้ยหนูก็บอกอีจ๊ะบอกว่า อีโต๊ะนั้นน่ะไม่ได้เลยกูแบบมันแรงกับกูจริงๆอีกวันหนึ่งไว้คุยกันไปแล้ว
อ่ะแล้วเขาไปเริ่มยังไงอ่ะจริง
ประมาณวันสองวันนั่นแหละช่วงช่วงวาเลนไทน์
จริงๆการที่ผู้ชายเกาะปากเราผู้ชายเขาก็ต้องแบบว่าชูดเรานะ
มันเหมือนอยากต่อยมากกว่า
แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเขาไปคุยกันแล้ว
เขามาบอกว่านี่คนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราไม่ช่วยสแกนตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้จะสแกนยังไง คนเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบอ่ะ
เออ
และอีจ้าสปาทุกวันนะเหมือนคนไม่เคยเจอสบู่เลย คือมันเป็นข้อพิพาทกัน
เออแล้วอย่างนั้นตอนที่เราสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างกับการเปิดใจของเขา
เขาก็ดูคลั่งรักกันดีนะคะอืม
ทางใคร
เบะปากทำไมคะเบะปากทำไมคะ
ข้างรักยังไงข้างรักยังไง
หนูคบกับจ้ามาหลายปี หนูไม่เคยเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้
เป็นแบบเป็นแบบไหน
ความสุขมันล้นเหรอหรือยังไง
อันนี้หน้าแบบเต่าทะเล
เออว่าเขาเขาหน้าคือเขิน แต่งหน้าปกติเนี่ยจ๊ะนงผณีเนี่ยจะไม่เที่ยวคาเฟ่กลางวันคนจะเห็นจ๊ะน้อยมากเขาจะใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้วันนั้นโทรไปอยู่ไหนนะ อยู่คาเฟ่มากินกาแฟหนูฮะ มึงเนี่ยนะกินกาแฟคาเฟ่ เริ่มกินบุฟเฟ่ชาบูเริ่มเดินห้างเริ่มแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ก็ดีค่ะมันจะได้ไม่แก่
โอ้ย แต่ว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของการเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนอะไรแบบนี้
ก็ปล่อยให้อีนั่นมันรักษาไปเถอะประเพณีนะ แล้วจะอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
เออ
อืมอ๋อเอาใหม่ค่ะ ก็
เพื่อนเราเป็นผู้หญิง
เพื่อนก็คือคือมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงแบบแบบปล่อยจอยแค่ไหนบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลยก็เป็นให้เรื่องของบ้านท่าน
อืมอ่ะแล้วถ้าตอบคอมเมนต์คนนั้นมา
อืมอย่าให้รู้นะ
เออ
ก่อนที่จะถามว่าเข้าไปอยู่หรืออยู่หลังอ่ะ มีคนอยู่ได้ยัง อ่ะมีมแน่นอนอันนี้
อันนี้เสียงในหัวเนาะ
เสียงในหัวก็คือมันก็แล้วแต่มุมเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดมันก็รู้แต่ แค่เจตนาแหละว่าว่าเราต้องการอะไรอยู่เนาะแค่นั้นเอง
เราหมั่นไส้เพื่อนไหมเพราะว่าอวดแฟนทุกทุกคืนก่อนออกไปทำงาน
หนู research ข้อมูลนะ
อ่ะว่า
ว่าจะเลิกได้ยังไง คนเราจะเลิกอดผัวได้กี่โมง
มีการไปแซวมาหรือว่าเบื่อที่จะแซว
หนูด่ากันทุกวันค่ะ
เออ
อย่างวันนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วที่จะที่ถามว่าสามคำให้บิ๊กเราตกใจไหมชาวเน็ตตกใจจนหยุดเสียงไม่ทัน
ก็น่าจะจริงมั้งครับ
จริง จริงเหรอ
มันก็เป็นค่ะ
ค่ะ
ไม่มันก็อาจจะเป็นแบบเล่นๆกัน
ไม่งั้นเราให้สามคำกับคู่นี้
กูจะอ้วก
เออ
ก็น่ารักดีค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้เขาแต่งงานใช่ไหม
ก็อยากนะก็ก็อยากให้มันแบบหนูหนูอยากให้มันแต่งงานหนูคุยกับมันแล้วด้วย
ว่า
บอกว่ามึงวันแต่งงานอ่ะกูทำหน้าที่อะไร บัตรหลวงมีพิธีอะไรบ้าง บัตรหลวงไหมหรือวัดเช้าหรืออะไรอะไรเงี้ยบนเวทีทีมันบอกแม่แม่หนูไป
เอ้า
มันกลัวงานมันพัง
เออ แสดงว่าเรายินดีกับรักครั้งนี้ของเพื่อนมาก
หนูยินดีกับความสำเร็จเพื่อนทุกอย่าง ค่ะหนูยินดีตัวเรายินดีกับความสำเร็จเพื่อนอยู่แล้วเราก็ support ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาพูดไหมว่าคนนี้แหละ อนาคตของกู
เงาเดี๋ยวจะขุดไหมล่ะนะมันไม่ใช่กันอีกเดี๋ยวก็มาอีกไม่มันหนูว่าตอนนี้จ๊บมีความสุขมากๆมากๆแบบที่ไม่เคยเห็นเพราะปกติเขาจะนอนอย่างเดียวตอนนี้เริ่มเห็นเขาตอนกลางวันคนในหมู่บ้านเริ่มดีใจแล้วนงผณีมีชีวิต
อ่าและคิดว่าบิ๊กอะไรที่เหมาะกับเพื่อนเรา
มันเหมือนกันเลยพี่
เพราะอย่าง เพราะอย่างบิ๊กก็โดนข่าวว่าเออเมื่อก่อนจ้าดังหรือเปล่า
ก็แล้วแต่อีพวกนักข่าวเลยเออไม่ใช่นักข่าว คนข่าวคนคน ยังไงไปกูแล้วทีนะ แล้วแต่ชาวเน็ต แล้วแต่ชาวเน็ตเขาจะเขียนยังไงเลยว่ามันมีคนชอบไม่ชอบอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่า
ในหัวนะ เสียงในหัวนะ เสียงในหัวเหรอ
เอาความในใจ
ขอโทษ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  ไม่เราแค่บอกว่าชาวเน็ตอ่ะมันด่าอยู่แล้วด่าตั้งแต่เปิดตัว เลิกก็ด่าไปไหนด้วยกันก็ด่าแต่แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันเข้ากันมากเพราะว่า ภาพข้างนอกอ่ะไม่เหมือนกันแต่จริงๆนิสัยสองคน เขาเหมือนจ้าเวอร์ชันผู้ชายแล้วจ้าก็เหมือนเขาเวอร์ชันผู้หญิงอะไรประมาณนี้เลย
คือกินเหล้าเหรอ
เขาเขาเป็นสายปาร์ตี้ด้วยกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
เพราะอย่างเราคุณมองว่าฐานะค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่เพราะว่าจาก็รวยอยู่เหมือนกัน
เขาก็รวยกันทั้งคู่ใครจะไปเกาะใคร
เออ
อ่าแต่จ้าก็จะได้เปรียบหนึ่งเรื่องในความรู้สึกเรานะเพราะว่าบ้านผู้ชายทำอาหารสัตว์
ว่า ทำไมอ่ะ
ก็จะอิ่มจะมีกิน
เป็น snack ของว่างเหรอ โอ้เพื่อนเหมาะสม
ขายดี
อ่ะ insert คนนี้หน่อย
ฝากร้านกับฝากร้านอยู่ตรงไหน
อาฝากร้านหน่อยเจเอ็มราชบุรี ย้ายไม่ย้ายเดี๋ยวว่าแต่ตอนนี้ไปกินกันได้
ยืนยันว่าคนเยอะจริงไม่ได้จ้างใครมารีวิวเดินผ่านนะ
มันต้องเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เพราะเราทั้งร้านมีสี่โต๊ะ
เออมันต้องจองคิวไหมมันต้องจองคิวไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
ก็จองมันจองไม่ได้ให้มารับบัตรคิวได้เพราะพี่หนูเปิดแบบหนูตั้งใจจริงๆแล้วหนูสนุกมากๆหนูตามเองแล้วก็มันมีแค่สี่โต๊ะมีโอกาสขยับขยับขยายตอนนี้ใครมีที่ให้เช่า เนาะเราต้องการที่ประมาณสามไร่
จอดรถหรือ
ค่าเช่าไม่เกินหมื่นห้า
ในทะเล
เขาบอกว่าเปิดสามชั่วโมงคือหมด
เปิดสามชั่วโมงหมดจริงๆล่าสุดไก่ย่างน่ะหนูเปิดสี่โมงเย็น
อ่า
ลูกค้ามาสามโมงครึ่งหนูก็ไม่ให้นะหนูจะให้สี่โมงเย็นเพราะแม่นางกวักหนูทำสัญญากันไปแล้วว่าเราจะเปิดช่วงนี้
อ่า
วันนั้นเปิดสี่โมงไม่เกินทุ่มครึ่งอะของหมด
เออแต่เขาบอกว่าแม่ค้าเอาแต่ใจคือคุณจะตามเมื่อไหร่ของเรื่องของคุณ
ไม่หนูตามตลอดพี่หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่าของเอามาหมดหมดเลยไอ้ยังไก่ย่างเนี่ยวันนั้นเอามาเจ็ดปีกหมดเกลี้ยงเลย
เพิ่มสักแปดได้ไหมทำไมเอาเจ็ดอ่ะมันบินไม่ครบนะ
กลัวมันไม่หมด
อ๋อมันขายดีใช่ไหมจริงๆอ่ะ
ขายดีขายดีหนูชอบหนูสนุกกับมันค่ะ
อ่ะมันอยู่ตรงไหนอธิบายกับคนไป
อยู่ตรง ทุกคนนักข่าวนะคะ ถ้าอยากไป เอาบีธุระค่อยไป เพราะมันไกลอ่ะหนูพูดเลย มันอยู่ปากเกร็ดนู่น
อ่ะ
ใช่ค่ะ อยู่แถวอยู่แถวโมโน ทางนู้นเลย
เอาราชพฤกษ์
ใช่ราชพฤกษ์เลย
ตรงปตทอ่ะตรง
ใช่ใช่ใช่อยู่แถววัดสะพานสูง
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ห้าม อ่า
แล้วก็ปิดวันจันทร์
อ่าวันนี้ไม่ต้องไป
เนื่องจาก
เป็นการให้การสนับสนุนมันบูลลี่ค่ะ
แนะนำย้ำอีกที
อ๋อ มันอร่อยมากทุกคน มากินส้มตำร้านเอ็มได้อะไร สั่งส้มตำได้ส้มตำค่ะ
เขาบอกว่าไก่ย่างอร่อยกว่า
ไก่ย่างอร่อยมาก ฮะ